คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดงานมหกรรมงานแสดงผลงานสร้างสรรค์และนวัตกรรมแห่งภูมิภาคอีสานประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับ 8 หน่วยงานเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน จัดงานมหกรรมแสดงผลงานสร้างสรรค์และนวัตกรรมแห่งภูมิภาคอีสานประจำปี 2568 หรืออีสาน Creativity and Innovation Summit 2025 ระหว่างวันที่ 5-6 กรกฎาคม 2568 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ อาคารอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้บริหารจากหน่วยงานภาคีพันธมิตรและผู้สนับสนุนการจัดงาน นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานกล่าวว่า งานอีสาน Creativity and Innovation Summit 2025 สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของภูมิภาคอีสาน ที่ไม่ได้มีเพียงมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า แต่ก็ยังเปี่ยมด้วยความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมที่พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ การบูรณาการความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมเข้ากับทุนทางวัฒนธรรมถือเป็นแนวทางที่สำคัญในการสร้างรากฐานที่ยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลอย่างเป็นรูปธรรม ขอชื่นชมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ได้ริเริ่มโครงการอันทรงคุณค่านี้ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่แข็งแกร่งเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากและสร้างโอกาสให้กับคนในภูมิภาค รองศาสตราจารย์ดร.กฤตพัฒน์ ถาลพบุตร คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า อีสาน Creativity and Innovation Summit 2025 จัดขึ้นภายใต้แนวคิดอีสานซอฟต์พาวเวอร์และนวัตกรรม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของอาเซียนและอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาให้เป็นอีกหนึ่ง Business Platform ระดับภูมิภาค ที่เชื่อมโยงและสร้างโอกาสในการต่อยอดผลงานของนักศึกษา นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญ ไปจนถึงผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์กับภาคธุรกิจนักลงทุนและผู้สนใจทั้งในและต่างประเทศ โดยภายในงานจะมีการแสดงผลงานนิทรรศการการจับคู่ธุรกิจ และการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ โดยครอบคลุม 5 กลุ่มอุตสาหกรรมสำคัญที่ผ่านการผสมผสานเข้ากับนวัตกรรมการออกแบบ ได้แก่ Soft Power Innovation เช่นอาหารดนตรี การแสดงเป็นต้น กิจกรรมไฮไลท์ภายในงาน ประกอบไปด้วย การประชุมวิชาการนานาชาติ การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์กับ ผู้เชี่ยวชาญระดับโลก การแสดงแฟชั่นโชว์เพื่อสิ่งแวดล้อม การแสดงวงดนตรีคลาสสิกจากนักดนตรีผู้พิการทางสายตา นำเสนอแฟชั่นที่ผสานกับความคิดสร้างสรรค์เข้ากับความยั่งยืน การประกวดอีสาน Bridge South Port Hackathon เวทีสำหรับนักคิดรุ่นใหม่ในการสร้างสรรค์โซลูชันเพื่อพัฒนาภูมิภาค นิทรรศการและแสดงผลงานนวัตกรรม 5 ด้าน เช่น นวัตกรรมด้านอาหารดนตรี การแสดงและศิลปะร่วมสมัย นวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี นวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน นวัตกรรมเพื่อ การเกษตรและเทคโนโลยีอาหาร นวัตกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ กิจกรรมจับคู่ธุรกิจสร้างโอกาสทางธุรกิจระหว่าง นักนวัตกรรมและนักลงทุน ทั้งนี้มหกรรมงานแสดงผลงานสร้างสรรค์และนวัตกรรมแห่งภูมิภาคอีสานประจำปี 2568 หรืออีสาน Creativity and Innovation Summit 2025 เป็นส่วนหนึ่งของงาน Mega Event Search of Isan Creativity มหกรรมการจัดการอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอีสาน ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 2568 ถึง 6 กรกฎาคม 2568 ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมืออันแข็งแกร่งระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และภาคีเครือข่ายสำคัญได้แก่ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ สถาบันความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทแอดลิฟแมเนจเมนต์จำกัด และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อร่วมกันผลักดันแนวคิดอีสานซอฟต์พาวเวอร์และนวัตกรรม กลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของอาเซียนและอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
ค่ะในวันนี้นะคะที่อยู่ที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะเราได้มีการจัดงานในเรื่องของการส่งเสริมนวัตกรรมนะคะกับการสร้างสรรค์ในเรื่องของ วิชาการที่เรามีอยู่นะคะทำไงให้มันเป็นศิลปะได้แล้วก็ทำให้เกิดการต่อยอดนะคะให้น้องๆได้มีพื้นที่สร้างสรรค์ในการที่จะแสดงผลงานของตัวเองฉันคิดว่าตรงนี้เป็น จุดที่มี นัยยะสำคัญในการที่จะส่งเสริมนะคะให้การเดินหน้าเป็นไปได้อย่างเข้มแข็งต่อไป แล้วก็เมื่อได้เกิดความร่วมมือนะคะจากทุกๆภาคส่วนทุกภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชน มันจะทำให้การที่เราจะเดินไปถึงจุดเป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากที่สุดด้วย
ครับ
วันนี้เรามองไปถึงตลาดต่างประเทศด้วยนะคะเพราะว่า
ใช่แล้วครับ
สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างที่เราใส่นวัตกรรมลงไปจากการค้นคว้าของทางนักศึกษาเองเนี่ยค่ะ มันไม่มีที่อื่นในโลก แต่มันมีที่ขอนแก่น University นี้ค่ะ
ชื่นใจที่สุด
ก็ต้องชื่นชมทางคณะอาจารย์นะคะแล้วก็
ขอบพระคุณครับ
นักศึกษาผู้ที่สนับสนุนทุกคนที่ทำให้กิจกรรมในวันนี้สำเร็จได้ แล้วก็คิดว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเรายังมีภารกิจที่ต้องร่วมกันเดินหน้าต่อไป วันนี้มาพร้อมทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านรองผู้ว่าของขอนแก่นเนี่ยค่ะเราก็คิดว่าต้องมีความร่วมมือนะคะกับทางภาครัฐแล้วก็เอกชนที่จะลงไปในพื้นที่ต่างๆด้วยค่ะ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน